Beer Sujinan ที่ปรึกษาปัญหาผิวและธุรกิจ บริษัท ลาชูเล่ คอสเมติค ประเทศไทย จำกัด ผู้ให้ความรู้ นาวาเอกหญิง ชนกนาฏ วรากร ทองประดิษฐ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคผิวหนัง รักษาฝ้ากี่เดือนหายคะคุณหมอ
ว่าฝ้ากี่เดือนหายอะไรเงี้ยก็ตอบไม่ได
ตอบไม่ได้อ๋อ
้ อันนี้บอกตรงๆว่าตอบไม่ได้ด้วยค่ะ
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนมันก็มันก็ไม่เหมือนกันส่วน
อืม ครับ
รักษาฝ้าแล้วหายขาดเลยไหมคะ
ถามว่าหายขาดไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้อีกเหมือนกัน
อืม
แต่จะตอบได้ว่าอาจจะมีโอกาสที่มันจางจนกระทั่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอันนี้เป็นไปได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาใหม่ได้
ครับ อืม
ถ้าเราเผลอแค่แป๊บเดียวที่แบบว่าไม่ดูแลเขา
ครับ
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้อันนี้ก็ต้องก็ต้องเข้าใจในตัวโรคเขาด้วยใช่ค่ะ
อืม มีโอกาสอืม ที่เกิดขึ้นด้วยอืมอืม ค้นปัจจัยให้เจอพอเจอปัจจัยปุ๊บไปแก้ตรงจุด
อืมอืม
ถูกไหมครับโอ้โหพอแก้ตรงจุดปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยฝ้ายังไงก็หายได้ถ้าเราเข้าใจ
อืม อืม
แล้วหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมแล้วคู่ควรกับกับการดูแลรักษาฝ้า
ใช่ ค่ะค่ะ
ขั้นตอนในการรักษาฝ้ามีอะไรบ้างคะ
ผลัดเซลล์ผิวอ่าแล้วก็มีหาเขาเรียกว่าใช้ครีมที่มีสารสกัดที่ไปคุยกับเมลาโนไซต์อย่าไปผลิตเมลานินเยอะเกินไป
อา
แล้วก็ป้องกันแสงแดด
อันนี้ป้องกันนี่สำคัญใช่
เนี่ยสี่ step สี่ step สำคัญในชีวิตในการดูแลรักษาฝ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมบางคนรักษาฝ้าใช้เวลานานคะ
แต่ความสมบูรณ์แข็งแรง
ใช่
ของผิวแล้วก็พฤติกรรมองค์ประกอบต่างๆอืมหลายอย่าง
ใช่ ค่ะ หลายอย่างเลยคือบางทีเนี่ยอาจจะ
อืม
อาจเราอาจจะป้องกันแค่บางสาเหตุ
ครับ
บางสาเหตุยังไม่ได้ป้องกัน ต้องไปดูเรื่องของสิ่งที่เรายังไม่ป้องกันว่าป้องกันหรือยังด้วย
ครับ อ่าโอเคครับ
นะคะ
ทำไมรักษาฝ้าแล้วเป็นเป็นหายหาย หายอีกที่แล้วกลับไปขึ้นอีกที่คะ
ค่ะ เป็นไปได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเมลาโนไซต์ไม่ได้อยู่อยู่ที่เดียว
อ่า ครับ ครับผม
เอ่อ มันอยู่ในที่อื่นด้วย ใช่ไหมคะถูกไหมคะ
อ๋อถูก
มันอยู่ทั่วผิวถูกไหมคะ
ทุก
ค่ะ
นี่ก็มีถูกไหมครับหมอ
อ๋อมีอยู่แล้ว แต่โดยปกติอะมันมักจะเกิดที่หน้าใช่ค่ะ
ที่บริเวณหน้า ทุกผิวของเราทุกรูขุมขนเนี่ย
อื
<laughs> มีเมลาโนไซต์หมดแต่ว่าจะเกิดปัญหาคือเกิดที่หน้าซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ
ม ค่ะ
สาเหตุอะไรใช้ครีมรักษาฝ้าแล้วไม่หายสักที
เอ่ออาจจะไม่ได้เกี่ยว
บอก
แต่ว่าต้องหาสาเหตุอย่างอื่นที่ที่เล่าให้ฟัง
อ่า อืม
ด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าสาเหตุประกอบนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ทาครีมกันแดดแล้วแต่ทำไมยังเป็นฝ้าคะ
เออเออเออ
อันนึงก็คืออย่างที่บอกว่าทาแล้ว
ครับ
แต่ก็ต้องมาดูด้วยว่า
อ่า
หนึ่ง ครีมกันแดดนั้นได้คุณภาพไหม เช่น หนึ่ง เอส พี เอฟ ได้ไหม สอง พี เอ ได้ไหมสาม
มันควรจะเท่าไหร่คุณหมอเอาคร่าวๆครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเกิน เกิน เกิน สิบห้าถึงสามสิบ ไปใช้ได้อยู่แล้ว เอสพีเอฟ
ครับ
นะคะ สอง พี เอ มันก็จะเป็นค่าบวกนะคะ ก็คือ สอง บวกถึง สาม บวกใช้ได้
คุณคุณหมออันนี้ผมเข้าใจถูกไหมสมมุติว่าสิบห้าถึงสามสิบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องดูความถี่ในการทาด้วยถูกไหม
ไม่ค่ะ อันแรกเลยที่ต้องดูคือปริมาณค่ะไม่ใช่ความถี่
อ๋อ ปริมาณก่อนอ๋อปริมาณ
ปริมาณค่ะเพราะว่าไอ้
ครับ
สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ เนี่ยมันอยู่ที่ปริมาณ
ครับ
ถ้าเกิดว่า เราเลือกสักห้าสิบเลย แต่ปริมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวก็คือจบอะค่ะเพราะว่าปริมาณที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็คือ
เม็ดถั่วเขียว อืม
สอง มิลลิกรัมต่อตารางเซนติเมตร
โอ้โห
นะคะ คือพูดอย่างนี้อาจจะงงว่าไม่เท่าไหร่
งงงง
จริงๆก็คือถ้าเกิดว่ามันอยู่ในหลอดเนี่ยก็ต้องบีบออกมาประมาณ สอง ข้อนิ้ว ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในตลับเนี่ยก็ต้อง ปาดออกมาแล้วก็ให้ได้ความยาวประมาณเท่านี้ค่ะ
สองข้อนิ้วมือ
สองข้อนิ้ว
นิ้วก้อยครับผม
นิ้วก้อยอะค่ะมันก็ต้องยาวขนาดนี้ต่อหนึ่งหน้าเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าถึงจะห้าสิบเลยแต่เอามาแค่เนี้ยมันก็ไม่ได้
อืม ๆ อืม อืมๆ
ฝ้ากรรมพันธุ์หายได้ไหมคะ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะกรรมพันธุ์เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่เราบอกค่ะมันก็มีโอกาสที่มันจะทำให้ดีขึ้นได้ถ้าเราป้องกันปัจจัยร่วมอย่างอื่น
ครับ ครับ อา
นะคะปัจจัยร่วมหลักก็คือแดดแน่นอนอยู่แล้วใช่
ครับแดด ยังไงก็เป็นผู้ร้ายหลัก
ใช่ค่ะใช่
นะครับ
มีวิธีการรักษาให้ฝ้าหายเร็วและไม่อันตรายบ้างไหมคะ
คืออันที่หนึ่งเร็วกับไม่อันตรายต้องบอกเลยว่ามันสวนทางกัน
<laughs> โอเค
ถูกไหมคะมันเป็นอะไรที่มันสวนทางกันอยู่แล้ว
อืมๆ ครับ
ค่ะเอ่อฝ้าเนี่ยถ้าเกิดถามหมอหมอจะบอกว่ากว่าจะเป็นเนี่ยมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหายเนี่ยต้องให้เวลาพอสมควร
อืม
บางคนหายเร็ว บางคนหายช้า เกิดจากอะไรคะ
ครับ
ไม่ฝ้าเนี่ยเอ่อบอกได้เลยว่าเท่าที่เท่าที่ดูคนไข้มานะคะแต่ละคนเนี่ยมีอัตราความเร็วของการจางอ่ะแตกต่างกันเยอะมากเลยบางคนเนี่ยวิสิตแรกเนี่ยเร็วเลยก็มีแต่ไม่ได้หมายความว่าหายนะคะจางลงมี
ครับ อืม ครับ อะฮะจางลงทัน อืม
บางคนช้ามากเลยก็มีคือแต่ละคนมันหลากหลายมากมันจะตอบไม่ได้เลยแล้วก็ตอบไม่ได้ด้วยว่ามันจากอะไรบ้างแล้วบางคนก็เร็วปุ๊บแล้วสักพักมันก็ทิ้งถ่วงอะค่ะคือเสื่อมช้าก็มีมีหลายแบบมากมายหลายสิ่งมันตอบไม่ได้ว่ามันเพราะอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นฝ้าต้องอดทนกับการดูแลตัวเองมากมากทีเดียวเพราะบอกได้เลยว่ามันจะมาหลายแบบแล้วบังเอิญมันมันเจอในคนที่อายุค่อนข้างไม่ได้เป็นวัยรุ่นแล้วเพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยอื่นด้วยที่ไม่ใช่แค่เรื่อง
ครับ อือ ๆ ๆ อืม อ๋อ อ้อ ๆ ๆ <chuckles> ครับ ครับ อืม อ๋อ Aging ก็เข้ามาการกิน
ถูกต้องค่ะเรื่องการผลัดเซลล์ผิว
อนุมูลอิสระก็มีผลอืม
หลายอย่างค่ะถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายๆแม้กระทั่งสิวที่เขาเกิดในคนวัยรุ่นยังยากเลย
ๆ ครับ อา
นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นโรคที่คู่โรคอะค่ะ
โรคที่คู่โลกนะครับ
โรคที่คู่โรคอะค่ะทั้งสองอย่างนะคะ
อาครับผม อา นะครับ อันนี้น่ากังวลเนาะ น่ากังวลต้องเข้าใจนะครับ
ทำไมบางคนทาครีมแล้วหน้ายังดำอยู่ เกิดจากอะไรคะ
การทาแล้วมันทำให้รู้สึกว่า
ชัดขึ้น
หน้ามันยังชัดเนี่ยมัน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 ก็เป็นไปได้เพราะว่าเอ่อเวลาทาเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือทาทั่วหน้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาจางเนี่ยมันก็จะจางพร้อมๆกันแต่บางทีเนี่ยในบริเวณที่ไม่มีปัญหาเนี่ยมันอาจจะ
อา ครับ อ๋อจุดที่ไม่มีปัญหา
response ได้หรือตอบสนองเนี่ยได้ดีกว่าคำแนะนำก็คือลองดูนะคะก็คือลองใช้เฉพาะตรงบริเวณที่เป็นดู
ได้ดีกว่า ครับ อ๋อ
แล้วลองเปรียบเทียบดูว่ามันยังดำอยู่ไหมคือต้องบอกว่ามันเป็นไปได้หมดนะคะบางบางคนเนี่ยก็มีการตอบสนองในบริในในครีมที่ทาเนี่ยมันมีโอกาสที่คล้ำขึ้นเจอได้แต่ถ้าเราจะพิสูจน์เราต้องพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์
อืม ครับ ครับ ตัวเราเองด้วย
ถูกต้องโดยการที่ลองเปลี่ยนเลยค่ะไปทาเฉพาะบริเวณที่เป็นแล้วดูซิว่า
อืมๆ ที่มีปัญหาอืม
มันยังเป็นอยู่ไหม
อา
อันนี้เป็นหลัก ลองพิสูจน์ดูว่ามันมันมันเป็นไหม
ครับ โอเคนะชัดเจนนะ
นะคะ
เพราะว่าบริเวณที่มันไม่มีปัญหา มันก็ได้รับความแข็งแรง มันก็จะใสขึ้นตามปกตินะครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ หรือบางทีมันตอบสนองได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าอ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ก็ลองเปลี่ยนดู
เป็นฝ้าระหว่างตั้งครรภ์ต้องทำยังไงคะ
เป็นฝ้าระหว่างตั้งครรภ์แนะนำเลยนะคะ อันเนี้ยคือเพื่อความปลอดภัยของของเด็กก่อนนะคะ
ครับ ครับ
คือถ้าหลักการแพทย์แล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้ทาอะไร หรือคือยากินเนี่ยห้ามอยู่แล้วยาทาเนี่ยมันบวกลบ
อืม ครับผม ครับ
แต่ว่าหลักการหลักการเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเขาจะไม่ให้ทาก่อนเพราะฉะนั้น
ของ ของเด็กอะฮะครับผม
ให้ให้ให้รอก่อน
ครับผม
แล้วให้หยุดจนกระทั่งให้คลอดก่อน เมื่อคลอดแล้วถ้ายังมีค่อยเริ่ม
อา ค่อยมาว่ากัน
ใช่ค่ะแต่อย่างหนึ่งที่ทาได้คือครีมกันแดด
อืม อ๋อ ยัง ยังคงทาได้อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังคงทาได้อยู่นะครับหรือว่าครีมอะไรที่
ใช่ค่ะ
อ่า อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอืมๆ
ใช่ค่ะคือคือแต่แต่ด้วยหลักการเนี่ยก็คือถ้าเราไม่ชัวร์แล้วก็ยังไม่ต้องทา
โอเค ครับ
แต่ที่แน่ๆครีมกันแดดไม่มีปัญหาทาไปก่อน
อืม ครับ
อันนี้ไม่
หลังคลอดแล้วอยู่ในช่วงให้นมบุตร สามารถทาครีมหรือรักษาฝ้าได้ไหมคะ
โอกาสการซึมอ่ะอาจจะว่าไปมัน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 น้อยมากนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณ
อืมๆ
safe แค่ไหน ถ้าต้องการ save บุตรมาก
อืม ๆ
บางคนก็ไม่ทา
ครับ
อันนี้เจอคุย discuss กันมาหลายคนแพทย์บางคนก็บือกว่าอุ้ยตัวตัวแพทย์เองนะคะเขาก็
อ ม
safe มากเขากลัวมากเขาก็ไม่ทาเขารอจนแบบว่าให้บุตรให้นมบุตรเรียบร้อยปีนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยว่ากัน
อาๆๆอาๆ อ๋อ อา ค่อยกลับมาทา
ใช่แต่โอกาสการผ่านอะไรเงี้ยมันมันน้อยมันแทบไม่มีแต่
อืม ซึมเออๆอาๆ
บางคนคือแคร์มากนะคะ
อืม รักลูกรักลูก
ดูคุณแม่แคร์ลูกมากอะไรเงี้ยค่ะ
รักลูกเข้าใจ ๆอืม ๆ นะครับเนาะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ลอง ลองไป ไปคิดอีกครั้ง อ่าพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะ
พิจารณาใช่ค่ะใช่
ฝ้าหายแล้วจะกลับมาเป็นอีกไหมคะ
อย่างที่บอกค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่
เผลอแป๊บเดียวกระพริบตาเดียวอะค่ะ
มาเลยจริง
ใช่ค่ะ
อุ๊ย วันนี้ฝ้าหาย พรุ่งนี้ไม่ทาครีมกันแดดดีกว่า ลืมทา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาค่ะ มาเลยนะครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นจะมาบอกว่า อ้าว ไหนบอกว่าครีมนั้น ไหนบอกว่าหายแล้ว อ้าว ต้องหยุดใช้
ไม่ค่ะ
คำถามที่ผมแบบมีเจอคำถามเยอะที่สุดคือ
ค่ะ ค่ะ
หายจากฝ้าแล้วยังต้องใช้ครีมต่ออีกไหมคะ
อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเอ่อผลิตภัณฑ์นั้นนะมันเป็นผลิตภัณฑ์ในการรักษาหรือเป็นผลิตภัณฑ์ในการดูแลค่ะ
อืม ครับ อ๋อ
ดูแลผิวค่ะถ้ามันเป็นผลิตภัณฑ์ในการรักษาเช่นยา
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นค่ะแต่เป็นผลิตภัณฑ์บางอย่างที่ในการแบบเหมือนกับว่าอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ค่ะ
อืม ดูแลและบำรุง ก็ดูแลไปเหอะอืม อันนี้ชัดเจนนะครับ
ฝ้าฝังลึกหายไหมคะคุณหมอ
ต้องต้องเข้าใจว่าคำนี้มันไม่มีแต่ต้องตอบว่าฝ้าถาวรถ้าถาวรจะหายต้องต้องต้องใช้วิธีพิเศษค่ะ
ไม่มีในโลกนี้ อ๋อ ครับ ต้องใช้วิธีพิเศษเนาะถ้าคุณ
ค่ะ อ่า
ควรเริ่มรักษาฝ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ดีคะ
เมื่อเริ่มกังวล
หรือเมื่อกังวลค่ะบางคนเขาบอกว่าเขาเต็มหน้าเขาไม่กังวล
แต่ผมเนี่ย
ไม่ต้องรักษา
ไม่เป็นฝ้านะ แต่ผมกังวล
อย่างเงี้ยค่ะนี่ไงคะ
ผมดูแลเลยได้ไหม
นี่คือนี่คือนี่คือใช่ค่ะ
เอ่อแล้วแต่คน individual ที่หมอพูด
โรค cosmetic เนี่ยมันเป็นโรคของความกังวลค่ะมันไม่ใช่โรคของความความป่วยแล้วแบบว่ามีผลต่อสุขภาพค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าเมื่อรู้ไม่ได้ค่ะเราต้องบอกว่าก็แล้วแต่
โรคคอสเมติก มันไม่ใช่โรคที่กัดเชื้ออ่า อ๋อ โอ้ผมชอบคำนี้ครับโรค cosmetic โรคของความงามมันขึ้นอยู่กับความกังวล ถ้าคุณไม่มีความกังวลเลยสบายใจสบายหน้า
จริงไหมคะ
เอาถูกนะ
ถูกไหมคะ
เหมือนผมถ้าผมไม่กังวลเลยผมก็จะไม่มานั่ง treat ดูแลตัวเองหรอกถูกไหมฮะแต่ถ้าผมไม่
ถูกไหมคะใช่ไหมแต่บางโรคเนี่ยมันเป็นโรคแห่งความเจ็บป่วยค่ะ
อ่ะอันนี้ต้อง a must
ถ้า
ต้องรักษา
ถ้าพอรู้ปุ๊บ
ต้องดูแล
ต้องอ้อนวอนเลยค่ะรักษาเธอ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่โรคพวกนี้มันไม่อะค่ะบางคนก็บอกเขาไม่ได้เดือดร้อนอะ
<laughs> เออ
ทำไมคนผิวแห้งถึงเกิดฝ้าได้ง่ายคะคุณหมอ
ไม่จำเป็นค่ะ
จริงหรือเปล่าโอ้
ไม่จำเป็นแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าแห้งในการรักษาเนี่ยมันอาจจะยากก็อย่างที่บอกว่าความสมดุลของผิวเนี่ยมันมีผลในการรักษาที่จะทำให้มันยากขึ้นมากกว่าอธิบายแบบนั้นดีกว่า
ครับ อืม ดีกว่า
ตอนนี้หน้ายังไม่เป็นฝ้าเลยค่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าใต้ผิวของเรามีฝ้าซ่อนอยู่คะ
เอ่อฝ้าเนี่ยเป็นโรคของ visible ค่ะการมองเห็น
ครับ อืม
เอ่อถ้ามองไม่เห็นก็คุณอาจจะมีแต่ว่ามองในเมื่อมองไม่เห็นไม่ได้รบกวนก็ไม่จำเป็นจะเรื่อง
ก็ความกังวลไงกลับไปเรื่องความกังวล
ถูกต้อง ใช่
นะครับดังนั้นเหมือนผมวันนี้ผมมองไม่เห็นอาจจะมีแต่มองไม่เห็นแต่ผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
concern ไว้ก่อนเพราะว่าเราใช้หน้าตาทำงานไง
ค่ะ
เป็นผู้ชายขายครีมดังนั้นน่าจะต้องไม่เป็นฝ้าก็ป้องกันซะก่อนที่มันจะเกิด
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นฝ้าแล้วเอามะนาวมาทาได้มั้ยคะหมอ
กรดหมอเอามะนาวมา
ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นการผลัดเซลล์ผิวก็ถ้าเกิดว่าจะภูมิปัญญาแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่รู้จะตอบยังไง คือคือผมผมเข้าใจคุณหมอนะคือ
แต่ว่า
มันจะจะตอบยังไงแล้วแหละมันก็ขึ้นอยู่กับความกังวลของแต่ละคนด้วย
ก็พยายาม พยายามตอบเนาะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าเปลือกมะนาวอ่ะมันมีสารเคมีไม่รู้นั้นนี่ความคิดผมนะเราไม่รู้ว่าเราล้างสะอาดไหมหรือว่ามีสารเคมีเยอะแค่ไหนไอ้ที่เขาฉีดฉีดอ่ะมันอยู่ตรงหน้าเราได้อันนี้ไม่รู้นั่นนี่คิดเองคุณหมอผมก็เลยไม่กล้า
คุณก็แย่งดิฉันตอบไปหมดแล้วผ่านไหม
ตายแล้วขอโทษดันทำหน้าที่เกิน <laughs> อุ้ยตกแล้วไปไม่ถูกเลยคุณอ๋อแต่ว่าก็แสดงว่า
ไม่เขามีผลิตภัณฑ์ที่เขาคิดไว้ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาคิดไว้ให้ดีกว่าไหมเออ
มันเรื่องจริงใช่ไหมคุณหมอ ดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราโค้ชอธิบายให้
ดีไหมอ่ะ
ดีฮะดีฮะ
เออมันนะ
ว่า
ว่านหางจระเข้ มะขามเปียก ไข่ขาว น้ำมันมะพร้าว น้ำผึ้ง ใช้ได้มั้ยคะ
เดี๋ยวนะจบแพทยศาสตร์บัณฑิต
ไม่ใช่จบ
คือไม่ได้จบ
สมุนไพรไม่ได้จบได้
เออตอบไม่ได้ไม่รู้
<laughs> ขอโทษค่ะ
ยาก
ตอบไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ไม่รู้ บางอย่างก็ตอบไม่ได้
รักษาฝ้าเลเซอร์อันนี้ไม่ต้องบอกแล้วเพราะว่าหมอตอบแล้วเมื่อกี้นะครับก็คือพูดง่ายๆคุณหมอไม่ใช่เป็นแพทย์ทางเลือกนะคะคุณหมอเป็นแพทย์ปัจจุบันค่ะ
แถวหัวไชเท้าเลยเหรอ ยาก
<laughs> ถูกไหมผมพูดถูกไหม
ขอให้มีอะไรให้เลือกได้บ้างเถอะหัวไชเท้าเลยเหรออันนี้ตอบไม่ได้ไม่รู้
<laughs> โอเค
ถ้าไม่เครียดเรื่องฝ้าที่เกิดบนใบหน้า จะรักษาหรือไม่รักษาดีคะหมอ
ความกังวล
เออ
โอเค อย่างที่บอกว่ามัน
ไม่กังวลก็ไม่เป็นไร
ถ้าคุณไม่กังวล
ใช่ มั่นใจ
มันหน้ามันมันหน้าเขาโทษเขามันหน้ามันโหนกเนี่ยมั่นไปเลย
มั่นหน้า ใช่ก็ยัง
คุณก็ไม่ต้องกังวล
ก็ยังหล่อยังสวยอยู่ก็ไม่ต้องรักษาก็ไม่เป็นไร
ผมก็เออ ถึงจะมีฝ้าแล้วฉันคิดว่าฉันสวยฉันหล่อก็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 ไม่กังวล
ก็ไม่กังวล
เออก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร
ใช่
ถูกไหมแต่ถ้าวันนี้
อะไร จะขายไอติมได้เลยอ่ะ
ชอบ ชอบ อ้าวขอสองแท่ง ไอศครีม
<laughs> ค่ะ ตามนั้น
นะ ก็จากที่ฟังคุณหมอนะครับฟังมิสชาชานะครับพูดแล้วว่าเรื่องราวของการเกิดฝ้าเนี่ยมันมีมันมีหลายมันมีหลายปัจจัยมันมีหลายหลายตัวละครนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมัน
ลาชูเล่มีใบการันตีรับรองความปลอดภัยและนวัตกรรม ทั้งในไทยและต่างประเทศ ลิขสิทธิ์นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส มีมานานมากกว่า ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ จัดส่งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ สำหรับในประเทศไทยจัดส่งด้วยขนส่งเคอรี่ ส่งฟรีทั่วประเทศ ของถึงภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการ ยกเว้นติดวันหยุด ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับในต่างประเทศก็สามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช แอล ถึงเร็วมากเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการ แบบ อี เอ็ม เอส ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการ และแบบธรรมดาช้าหน่อยนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ วันทำการค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดติดตามและดูคลิปที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะ